วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาทำเมนูเขาเรียกว่าไก่อบปี๊บนะผมก็ไปได้สูตรมาจาก YouTube อินเทอร์เน็ต Facebook นู่นนั่นนะฮะไปเห็นเขาทำผมก็เลยเย็นนี้อยากจะลองทำกินดูนะ ก็เมื่อเย็นนะครับจับไก่บ้านนะ จับมา3ตัวครับ นี่ครับ3ตัวถอนขน ชำแหละนู่นนี่นั่นเรียบร้อยครับพร้อมหมักเครื่องครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาหมักเครื่องเตรียมเครื่องไว้ก่อนนะแล้วเราจะหมักไว้ ราวๆสักวันหนึ่งให้เครื่องมันเข้าไปในเนื้อไก่ นะครับเดี๋ยววัตถุดิบวันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ
นี่ครับ วัตถุดิบของเรา นะเป็นเครื่องเทศต่างๆที่สำหรับหมักไก่ครับก็จะมีนะครับตะไคร้นะครับขมิ้นนะรวมถึงขิง ข่า ใบมะกรูดกระชายแล้วก็เป็นกระเทียมแล้วก็หอมนะ หลายๆคนอาจจะมีเครื่องหรือ สมุนไพรที่หมักเครื่องที่ต่างกันไปก็แล้วแต่นะฮะ ผมก็จะหมักงี้แหละขมิ้นเนี่ยผมก็จะหมักให้ไก่มันเหลืองๆส่วน ขิงเนี่ยหลายๆคนเขาไม่ใส่แต่ผมใส่เพื่อจะให้ไก่มีความเผ็ดร้อนนะนี่ครับเครื่องก็ง่ายๆครับเหมือนเครื่องต้มยำอะไรนั่นแหละแต่เราจะเอามาโขลกในครกกับครกเราก็ขี้เรขี้เรหน่อยเพราะว่า แม่เราเพิ่งทำกับข้าวมาเช้าเราก็ไม่ได้ล้างเราก็งี้แหละครับเพื่อเป็นความอร่อยนะฮะ นี่ครับไก่ของเราครับเป็นไก่บ้านนะ เมื่อเช้าถอนขนเอาไส้ออกนั่นเรียบร้อยอันนี้คือเครื่องปรุงครับก็จะมี นะซอสฝาเขียวน้ำมันหอย น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็เกลือแล้วก็ น้ำมะขามเปียกใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ผมจะใส่เพราะว่ามันเหลือจาก ครัวเมื่อเช้านะฮะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องปรุง
สมุนไพรต่างๆนะครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายแล้วก็ รวมถึง ข่าขิงขมิ้นนั่นแหละหลายๆอย่างตะไคร้นู่นนั่นฮะเอามาโขลกครับ ในครกของเราครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันให้ละเอียดโอ้ใส่ยากเหลือเกินฮะ ตามมือใส่ โขลกไปเรื่อยๆจนกว่าจะละเอียดฮะ เกลือครับเราใส่นิดหน่อย นิดหน่อยไปแล้วไม่นิดหน่อยแล้วอ่ะจากนั้นเราก็โขลก ให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ เหนื่อย ละเอียดประมาณนี้นะ ใครมีเครื่องปั่นนะก็สะดวกไปอย่างครับปั่นปรืดเดียวครับเสร็จ นะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็มาออกกำลังกายกันผมครับ ตำไปเรื่อยครับจนกว่าละเอียดเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องเทศที่ตำเสร็จไปหมักกับเนื้อไก่ครับ
เหนื่อย
เนี่ย เราต้องเตรียมภาชนะที่มันใหญ่หน่อยเพื่อจะได้หมักไก่ได้ง่ายครับนี่ไก่ครับ1ตัวครับ2ตัวครับ3ตัวครับ แล้วต่อไปเราก็จะมาใส่เครื่องกันฮะ นี่ครับเครื่องที่เราหมักไว้นะฮะ นี่เสียดายครับเรา ทาลงไปตัวไก่
นี่ครับเครื่องของเราที่หมักไว้ฮะไม่ใช่หมักไว้เขาเรียกว่าตำไว้นะฮะ นี่ครับโกยมาใส่เลย สูตรก็จะแตกต่างกันไปนะแล้วแต่ใครจะ ตำอะไรใส่ไม่ตายตัว ได้อุตส่าห์ตำ ขวานให้หมดครับ โอเคครับนี่ครับมือเราก็จะเหลืองอ่อยครับ เหลืองขมิ้นครับแล้วไก่เราก็จะเหลืองน่ากินครับ โอเคครับประมาณนี้หมดแล้วปุ๊บ เราก็ ใส่ครับ ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาว ซอสนี่ ซอสหมัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เค็มตายครับ1 2 3 4 5เตรียมครับเครื่องต้องจัดจ้านในย่านนี้ ตามด้วยครับซอสหอยนางรม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไก่เราเยอะครับนี่ ถึงเครื่องครับ น้ำตาลนิดหน่อยครับ เกลือหน่อยหนึ่งครับที่จริงเกลือเราใส่ไปในเครื่องแล้วเรา นิดเดียวครับ น้ำมะขามเปียกครับใส่ไปครับหน่อยนึง วันนี้ครับจากนั้นเราคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เข้ากัน นี่ประมาณนี้ครับจะให้ดูหน้าตากันสักหน่อย เนี่ยไปใกล้เลย นี่ครับไก่ของเราเหลืองอารามหน้าหมักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะเอาไก่เนี่ย ใส่ไว้ในถุง ใบใหญ่ๆครับยัดเข้าไปเลย หมักไว้ในนี้แหละ ใส่ไว้ปึ๊บ1ตัวครับ ได้อยู่2ตัว3ตัวได้ไหมได้นี่ครับ3ตัวใส่เข้าไปครับ นี่เรียบร้อยหน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ จากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้1คืน นะเพื่อให้เครื่องเทศ ทุกๆอย่างนะเข้าไปในเนื้อไก่เดี๋ยว หลังจากหมักเสร็จเราจะมาดูวิธีการ อบกันนะว่าจะอบกันยังไงนะครับสำหรับเมนูไก่อบปี๊บนะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างมือล้างเครื่องแล้วก็ไปเอาไก่หมักไว้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันตอนทำไก่เลยโอเคครับบาย
นี่ครับ1 อาทิตย์แล้วครับไม่ได้อบครับ <laughs> หมักไว้1 อาทิตย์ครับไก่ นี่ครับเครื่องของเราก็เข้าเครื่องเต็มที่ครับเราก็เอานี่ครับ ขวดน้ำครับ ขวดน้ำที่เป็นขวดแก้วนะครับเนี่ย เติมน้ำให้เต็มครึ่งหนึ่งแล้วก็ยัดไปในตัวไก่แล้วก็มีขันรองฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะ ครอบปี๊บเข้าไปนะนี่ครับ ปี๊บที่เราเตรียมก็ไม่ใช่ปี๊บกระจกนะเป็นปี๊บหน่อไม้ฮะ
นี่ครอบเข้าไป ปึ๊บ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 นี่ครับ ปึ๊บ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 นี่ ประมาณนี้ครับ เอาไว้สัก20 นาทีไป30 นาทีไปจนกว่าไก่จะสุกครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าหน้าตา ของไก่เราที่ออกมาจะน่ากินเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า สำหรับเมนูไก่อบปี๊บนะครับหลังจากผ่านไป10 กว่านาทีนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไก่ของเรานี่มันจะสุกหรือยัง หรือว่ามันจะกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้ว ประมาณ
20แล้วมั้ง
18 กับ 20 นาทีแล้วแหละ เดี๋ยวมาดูกันนะ เปล่าครับต้องเอาผ้านะมันร้อนนะ1 2มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาครับ โอ้โหสีสันสวยงาม แต่รู้สึกว่ามัน
อีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยหนึ่งไปนี่ครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำกำลังเดือดเลยผุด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  นี่น้ำซุปของเรากำลัง
เหมือนถ่านน้อย
ได้ที่ ได้อยู่เดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีโอ้5 นาทีค่อยมาดูใหม่ครับ
5 นาทีพอแล้ว
เข้าไปใหม่นี่ครับผ่านไป10 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ท้ายแล้วใช้เวลารวมๆไปประมาณ25 นาทีถึง30 นาทีครับ1 2ป๊าบเข้าให้ โอ้ย แจ๋ว มีเกรียมๆบ้างครับ นี่เราก็วางไว้ก่อน จะให้ดูใกล้ๆครับ สวยมากดูสีสันครับ ไก่อบปี๊บครับ1 อาทิตย์ครับหมักไว้ ตอนแรกผมกะว่าจะ หมักเสร็จแล้วหมักไว้1 วันแล้วค่อยย่างฮะ แต่ก็ติดภารกิจติดงานนี่นั่นก็หมักไว้เป็นอาทิตย์เลย นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่น้ำซุปก็อยู่ข้างล่างเดือดปุดๆนะ ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆสีสันสวยงามครับ พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับนี่ครับวางจานเตรียมไว้เลย เอาออกไปบัวรดน้ำ นี่ ป้าบร้อนหน่อยครับ โอ้โหสวยงามนี่ สีสันน่ากินนะ เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติจะ อร่อยหรือเปล่า รสชาติดีครับ หอม เครื่องเทศที่หมักเฮ้ยแมว ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบ เมนูครับ ไก่อบปี๊บ สามารถหาทำกันได้ครับง่ายครับ ตำเครื่องหมักแล้วก็ คลุมปี๊บ อบกับเตาถ่าน หมัก1 อาทิตย์ครับเครื่องเทศเข้าเนื้อหมด อร่อยมากครับสุดยอดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ